คลิปนี้นี่เรามาดูสเกิร์ตคู่นี้กันนะครับสเกิร์ตอันนี้เป็นงานดิบนะครับก็สั่งมาทำสีแล้วก็เป็นของยี่ห้อดังนะครับยี่ห้อดังแล้วก็ราคาชุดหนึ่งหลายหมื่นนะครับซึ่งมันแพงเพราะอะไรนะครับมันแพงเพราะว่าคุณภาพหรือมันแพงเพราะว่าค่านิยมหรือมันแพงเพราะยี่ห้อนะครับซึ่งก็เป็นพลาสติก ABS ทั่วไปนะครับไม่ได้ว่าเป็น ABS เกรดมาตรฐานอะไรนะครับ ABS เกรดทั่วไปแล้วก็เหมือนกันด้วยนะครับแต่ต่างยี่ห้อกันนะครับสองอันนี้เรามาดูกันนะครับว่าคุณภาพของมันเนี่ยดีสมคำร่ำลือหรือไม่นะครับซึ่งอันหลังเนี่ยเป็นของมิโยนะครับอันหลังเป็นของมิโยซึ่งราคาหลายพันนะครับอันนี้ขนาดว่าเป็นงานดิบนะครับเรามาดูคุณภาพที่เขาผลิตนะครับ เราลองมาสังเกตรอยต่อนะครับสเกิร์ตพวกนี้นี่มันไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับมันเป็นชิ้นส่วนแล้วมาประกอบกันมันจึงมีรอยต่อนะครับและลองสังเกตที่รอยต่อนะครับเห็นไหมครับนี่รอยต่อก็คือถ้าเป็นช่างนี่ก็จะนึกออกทันทีนะครับรอยต่อแบบนี้เขาต่อด้วยอะไรนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือผงซักฟอกนะครับ เห็นไหมครับเขาต่อด้วยผงซักฟอกแล้วก็หยอดด้วยกาวร้อนนะครับรอยต่อชิ้นงานเห็นไหมครับนี่เป็นยี่ห้อดังนะครับเป็นยี่ห้อดังยี่ห้อที่มีราคาชุดหนึ่งหลายหมื่นนะครับเมื่อสั่งมาเป็นงานดิบเราก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าชิ้นงานของเขาเนี่ยที่เขาต่อเห็นไหมครับนี่ใช้ผงซักฟอกนะครับโรยลงไปนะครับโรยลงไปตามตะเข็บแล้วก็ใช้กาวร้อนหยอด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 นะครับก็คือไม่ได้หมายความว่าราคาแพงแล้วมันจะบ่งบอกถึงมาตรฐานนะครับไม่ได้หมายความว่าราคาสูงนะครับยี่ห้อดังและคุณภาพมันจะดีนะครับคือชุดแต่งพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นชุดแต่งทั่วไปนะครับมันไม่ได้ผ่านมาตรฐานของศูนย์ไม่ได้มาตรฐานของยี่ห้อรถนะครับมันเป็นของตกแต่งทั่วไปนะครับเราก็มายึดติดกันเองนะครับเท่าที่ผมสังเกตโดยส่วนมากก็จะมายึดติดกันเองว่ายี่ห้อนั้นดียี่ห้อโน้นดีนะครับโดยส่วนมากคนทั่วไปก็จะไม่เห็นนะครับเพราะว่า จะเห็นเป็นงานที่ทำสีมาเสร็จแล้วหรือติดตั้งมาแล้วกับรถนะครับสำหรับบางท่านนี่อาจจะสงสัยว่าช่างโออันนี้เขารีบหรือเปล่าหรือว่าอันนี้มันเป็นเกรดต่ำหรือเปล่านะครับเป็นเกรดระดับล่างลงมาหรือเปล่านะครับหรือว่าชิ้นนี้อันเป็นของเลียนแบบหรือเปล่านะครับผมจับผิดแต่ชิ้นนี้หรือเปล่านะครับอันอื่นไม่มีปัญหาหรือเปล่านะครับจริงๆคือเขาทำแบบนี้มานานแล้วนะครับเขาทำมาเป็น10 ปีแล้วนะครับซึ่งในวงการคือถ้าเป็นช่างนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างเคาะช่างสีก็จะรู้นะครับว่าเขาทำกันแบบนี้นะครับและเขาทำมานานแล้วนะครับเรื่องพวกนี้การเชื่อมต่อแบบนี้นะครับและเรามาดูยี่ห้อที่ว่าเกรดทั่วไปบ้างนะครับนี่เป็นยี่ห้อทั่วไปนะครับไม่ได้ว่าเป็นเกรดยี่ห้อเพลงนะครับ เราก็ลองสังเกตรอยต่อในที่เดียวกันนะครับซึ่งสเกิร์ตพวกนี้มันก็จะมีชิ้นส่วนที่เอามาประกอบกันก็จะต้องมีรอยต่อนะครับแต่อันนี้นะครับลองสังเกตดูรอยต่อของเขานี่มีการพับด้วยนะครับเห็นไหมครับมีการพับขอบแล้วก็มีการเชื่อมด้วยน้ำยาประสานพลาสติกนะครับ งานก็จะเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับงานเรียบร้อยงานก็จะดูดีนะครับก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าคุณภาพที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาคู่กับราคาที่สูงเสมอไปนะครับบางอย่างเนี่ยอาจจะจริงนะครับ บางอย่างอาจจะจริงก็คือราคาสูงคุณภาพก็ต้องดีบางอย่างก็ไม่เสมอไปอยู่ที่เรารู้หรือไม่แค่นั้นเองนะครับ